เฟซเหรอ
เออล็อกโปรไฟล์ไว้ทำไมอะ
เดี๋ยวก่อนพี่ไม่ค่อย
เชี่ยวนะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่ไม่ค่อยดูเฟซพี่อะ ลอกไงอะตั้งค่าไงพี่ก็เริ่มมอง
ไม่เป็น
กลัวไม่น้อยไม่จะมองไง
อืม
คนไม่น้อย
อืม เราแม่งเลย
อืม อากาศจะเตเตเต
แหมส่องไปเรื่อยๆงั้นอ่ะ
ไม่ก็ไอ้นี่ไงก็จะได้แบบจินตนาการไง
ฮะ
จะได้จินตนาการไง
กี่โมงวะตี 2ทำงานเช้าอีกตี
เออ
5 9 โมงเช้า
ก็นอนก็บอกให้ไปนอนก็ยังมาจิบเบียร์กินอีก
พี่ก็ไหวอยู่
แล้วตะกี้บ่นงิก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  เข้าแล้วหกตอนรวบบ้านที่มีแต่เรื่องประหลาด บ้านเมื่อบ้านอาจไม่ใช่
วันใหญ่สายตึงตอนจับไหมเหรอวันใหญ่สายตึงอ่ะ
ฮะ
อ่ะชื่ออะไรวะไอ้ตาเคอ่ะ
ไม่รู้
สมควร
มันไปขายยาเนี่ย
ไอ้อะ
อืม
สายตึงสมควรแล้วมึงอ่ะไม่หรอกเขาโดนซ้อมด้วยมันอ่ะ ให้เสียหายหมด
เดี๋ยวมันเข้าไปข้างในมันก็โดนรับน้อง
โดน
อยู่ข้างนอกทำตัวกวนส้นตีนอะ
จริงอยู่นอกก็ดีกว่า
เออก็อยู่ข้างนอกทำตัวกวนส้นตีนเดี๋ยวเข้าไปข้างในเละ
เละแน่นอนเชื่อเหอะ พี่ไม่อยากไปยุ่ง ถ้ายุ่งวันนี้ก็อยู่ข้างในหมดแล้ว ที่ออกมาก็ช่างมันไปพี่ไม่อยากยุ่ง ไม่เคยเลยนะ ไม่ชอบ วันที่อยู่เนี่ยโอ้โหเอ้ยเลิกคุยเลย ไอ้ตรงไอ้แล้ววะ เคครับเคนมผงอ่ะ จำได้ไหม
ฮะ
ไอ้เคดี เคอะ เคนมผงอ่ะ
อ๋อ
ที่แม่งก็ เปิดก็ดูดเคก็เข้าเราไม่ได้อ่ะ เขาก็บอกว่าเข้าเราไปทุกคนอ่ะ ห้าคนเอาเข้าไปดิ เคอะดมจมูกอ่ะเรียบร้อยอ่ะ โอ้ยเฮียมาก่อนก็รู้ไงใช่ปะล่ะ
ไม่รู้ ผมไม่ยุ่ง
ดีแล้วน้องเอ้ย
เคยแต่ลองอ่ะ
อย่าเลยเชื่อพี่อะ
เคยแต่ลองไง
ไอ้เรื่องไอ้แบบนี้พี่ไม่เอา
ลองแต่ไม่ชอบไง
กลิ่นเวลาไม่พี่ไม่เอา พี่ไม่ชอบ
เคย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 ตอนอยู่เชียงใหม่ก็ดมเคดมแล้วก็แบบไม่ชอบ
มันหลอน
ไม่ชอบคือไม่ชอบเลยไม่ชอบก็เลยหลังจากนั้นก็ไม่แตะเลย
มัน มันวาร์ป คือมันวาร์ปใช่ไหม วาร์ปดิวาร์ปดิ
มัน มันเมาเมาชิบหาย
ใช่มันวาร์ป มันเรากินกลมสองกลมอ่ะเอามาวาร์ปเข้าไปอยู่เฉยๆก็วาร์ปอะ นั่นแหละ
ผมเคยลองอ่ะ ยาบ้าเคยลองลองประมาณเสี้ยวหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรขาหนึ่งที่มันจะเม็ดหนึ่งมันแบ่งสี่อ่ะ
อืม พี่ไม่เคยพี่ไม่เคย
ผมเคยลอง
แค่เค้กเดียว
ลองอ่ะลอง ตอนนั้นไม่ได้กะจะลองหรอกแต่ว่า เพื่อนให้ไปส่ง ซื้อ แต่ถ้าเราไม่ดูดมันไม่ให้ออก
อ๋อลองของ
อ่ามันคิดว่าเราอ่ะเป็นสายตำรวจ
ใช่ใช่ลองของ
นั่นแหละ แล้วก็ไอหลังจากนั้นก็กัญชากัญชาก็ทั่วไปก็นั่นแหละเมาดูดแล้วก็หลับ แล้วก็มาอะไรอ่ะ กัญชาเสร็จแล้วก็ โปรเมทาซีนช่วงนั้น
อืมก็คืออะไรวะ
โปร โปรเมทาซีนไอเขียวเหลือง
หลับหลับ
อ่ามันเคิร์ม
ใส่แล้วซี่หลับ
เมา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 
เออไอยาแก้อักเสบอะหลับ
ยาแก้ไอ
เล็กเล็กอืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็มา LSD รู้จักปะ
ต้องบอกค่าพี่ว่าเป็นอะไรอะพี่อะ
เชื้อราหัวข้าวอ่ะสแตมหลอนอ่ะ
อ๋อเข้าใจอยู่ไอ ของเด็ก
อ่า LSD สแตมหลอน
ใช่เอลดีไม่ใช่ทำหลอนใช่
แล้วก็
แต่พี่ไม่เคยนะพี่ไม่เอา
ผมเคยลองเฉยๆแต่แพงชิบหายนะสแตมอันเท่านิ้วก้อยมันขาย 600
ใช่ ใช่เป็นหัวเชื้อ
เออมันเป็นหัวเชื้อแต่ว่า
แล้วไอ้พวกเนี้ยคือไม่แดกเหล้านะไม่แดกเบียร์นะแดกแค่เนี้ย แดกแค่บ็อกซี่
ใช่แต่ว่า ผมลองกินแล้วผมฤทธิ์มันอยู่6 ชั่วโมงเลย
นี่เป็นยาว
มันจะเมาเมามันใช่ไม่เชิงเมาเมา
คือทรง
มันจะเคิร์ฟ
ยากกับของประสาท
อ่าประมาณนั้นมันจะเคิร์ฟมันจะเคิร์ฟเหมือนกัญชาแล้วก็มันจะปรับโฟกัสสายตา
นี่ คนละแบบกัน ถ้าคุณไม่หลับถ้าคุณไม่หลับต้องหลับ
สายตา อ่า ใช่ไม่ไม่สายตาจะไว
กับประสาท
อ่ามันเป็นกล่อม
เรียกกับประสาท
มันเป็นกล่อมกล่อมกล่อม
ใช่ใช่
กล่อมแต่ไม่หลอนนะ
ไม่หลอนแต่หลับ
แต่ขึ้นอยู่กับแต่ขึ้นอยู่กับจินตนาการ
ถ้าไม่หลับก็เบลอร์
อ่าประมาณนั้นแล้วก็มี
เออ
แล้วหลังจากนั้น ตอนอยู่เชียงใหม่ก็ดมเค
โอเคออกกำลังไม่ได้
เค เคไม่ชอบไม่ชอบชิบหายเลยคือแบบไม่โอเคก็หลังจากนั้นก็ไม่แตะ
คือ มันคนเดียวบอกว่า
แล้วก็
ไม่ไหวอะ แม่งเหลืองเลยอะ ดม กลืนเข้าไปเลยไง เรียบร้อย
แล้วอย่างสุดท้ายอ่ะ อย่างสุดท้ายที่ลองก็คือ เห็ดเมา
ไม่เอา อันนั้นโอ้ยโหดร้ายเกินไม่ไหวพี่ยอมเลย
เห็ด
ขอโทษนะพี่ยอมไม่เคยแล้ว
เห็ดเมา
พอเลย
เห็ดเมาผมเห็ดไม่เห็ดเมาอ่ะมันแล้วแต่จิตใต้สำนึกของคนนะ
มันเหงื่อพี่แตกหมดเลยอะ เหงื่อแตกหมดนะ
เห็ดเมามันอยู่ตามจิตใต้สำนึกของคน
ใช่แต่ละคน
ถ้าคนที่ happy มันก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าคนที่แบบ
เขาอ่อนไหวแม่งแตกหมดเลยเหงื่อแตกหมดอะพักเลย
ใช่ ก็มันมีรุ่นน้องผมกินไปแก้วเดียว
ฉี่แตกหมดเลย
สรุปไปนั่งร้องไห้นั่งร้องไห้อยู่ไอ้ริมทะเลนู่นส่วนผมอ๋อผมนั่งดูโทรศัพท์ตัวหนังสือดิ้นนั่งหัวเราะกับเพื่อนคิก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 
อืม บางคนฉี่แตกนะรู้ว่าร้องไห้ บางคนนะ
อันตรายเห็ดอ่ะ
อันตรายมากเห็ดเมาเหนือ
ถ้าไม่รู้ว่าสุขภาพตัวเองดีอ่ะไม่รู้
ไอ้ที่เราโดนจับล่าสุดใช่ไหมเห็ดตัวเนี้ย
เออเห็ดขี้ควาย
นั่นแหละไอ้นั่นแหละที่ควายแหละไม่พูดอ่ะ พี่เคยเพาะประจำแต่ก่อนอะ
พี่ออสมีอะไรจะถาม
ว่า
ตอนลูกพี่ยังเด็กอ่ะพี่ขโมยนมผงลูกกินไหม
ครับ ไม่เคยนะ
อ้าว
เคยชิมเคยแค่เคยชิม
อร่อยไหม
ก็คือนม
นมผงอร่อยไหม
ก็นัวๆหน่อย
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่เออ
ซื้อส่งให้ผมสักกระปุกได้ปะ
เอาเท่าไหร่อ่ะเอาแล้วชิมอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ราคา
อ้าวคุณจะรู้ไหมล่ะ
อ่ะแล้วผมจะรู้ไหมล่ะก็พี่มีลูกอะผมไม่มี
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วพูดทำเหี้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
เอ้า ไม่มันก็อะไรอ่ะ มันเด็กบางคนกินไม่เหมือนกัน
พี่นัทเป็นลูกอ่ะพี่นัท
ไม่มีไม่มี
ยังไม่มี
มึงพูดซะมึงเหมือนแบบ
ไม่มี
ตามพีเลยกูเป็นลูก
เอาก็พี่มีลูกไงผมไม่มีไง
ใช่ เออ
เออ
มึงไม่ยอมพีเลยอ่ะคือไงอ่ะผมไม่รู้เอ้า ตอนนี้กี่ขวบแล้ว เด็กบางคนเนี่ยเขากินไม่เหมือนกัน
นมผงอะนะ
อย่าลืมใช่ถูกต้อง บางทีเด็กท้องผูกก็เหมือนกันบางทีเด็กหายง่ายก็มันไม่เหมือนกันนะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยเด็กอ่ะ
และไอเทมใหม่บรรทัดทอง
บางทีมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเด็กบางคนก็เหมือนเรา ไม่ต่างกัน
ไอติมทอด
เด็กบางคนกินอ้วนบางทีเด็กบางคนก็มาเป็นไปเรื่อยก่อนท้องผูกบ้างอะไรบ้าง
จุฬาซอย16ที่ไหนอะ
ฮะ
จุฬาซอย16
ในเมืองไง
กรุงเทพเหรอ
ใช่
มันมีร้านไอติมทอดอะพี่ลองไปกินดูดิน่ากินน่าแซ่บมากอะ
โอ้ พี่อยู่ก็บอกพี่ไม่เคยไปเลย
โอ้มันไกลเหรอ
ใกล้ดิ
ไม่รู้ผมไม่ใช่คนในเมือง
ถ้าพี่ไม่เข้าไป ตรงโรงพยาบาลเด็กก็พี่ไม่เข้าไปเลย
ผมบอกเลยว่าให้ตายยังไงผมก็ไม่ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพหรอกทรมาน
อ้าวถ้าหรือคือปรึกษาเพราะอะไร
ทรมานชีวิต
อ้าวไม่ปรึกษาเพราะอะไรกัน
อะไรนะ
มีลูกใช่ไหม
อะไร
อ้าวนัดอะมีลูกใช่ไหมหรือว่าไง
ยังไม่มีครับ
ไม่มี
ปรึกษาก่อน
ยังไม่มี
อ้าวแล้วมึงก็ถามว่าเพื่ออะไรก่อน
ไม่ก็เลื่อนเห็นฟีดในเฟซเห็นไอ้มันมีคน เทนมผงลูกกินไงผมก็เลยอยากถามไง
อ๋อเด็กบางคนอ่ะบางทีก็กินก็เหมือนกันพอเปิดไปเรื่อยบางทีเด็กบางคนต้องผูก
ไม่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 
ก็แบบไปเรื่อยก่อน
ไม่ไม่ไม่ได้ถามว่าเด็กไม่ได้ถามว่าลูกพี่แต่ผมถามว่าพี่อ่ะ
ไม่ใช่บางคนอ่ะพูดทั่วไปไอ้เนี่ยคือนมอ่ะไปเรื่อยแล้วแต่เด็ก
อืม
ท้องเด็กไม่เหมือนกัน
อืม
นั่นแหละ เหมือนกันไม่เหมือนกันครับ
พี่นัทพี่โอ๊ตเคยกินไอ้นี่ปะไอ้อะไรวะ ไอ้เจียวปูเจ๊ไฝอ่ะ
อืม
ไม่เคยแพงเกิน4,000ใช่ไหม
เออ
พี่เคย แต่ที่อื่นก็มีแต่ไม่ อย่า อ๋อแล้วเจ๊ไฟอ่ะ โอ้ใครเยอะแต่ก็มีมันจะเป็น
มันอร่อยไหมไข่เจียวปูไข่เจียวปู
อ๋อน่าจะเป็นฟีเวอร์มั้งพี่ไม่เคยกิน
พี่นัทเคยกินปะ
ไม่เคยไม่เคย
ผมมากินอ่ะที่ไปอยู่ไป ขึ้นเรือ ไม่รู้แต่นะมันเขาจะแบบว่าด้วยแบรนด์ฟีเวอร์หรือเปล่านะ แต่ผมไปกินก็ไม่กินไม่เคยกินของเจ๊ไฝ่นะที่อื่นอ่ะมันก็ไม่ต่างกันไหม เข้าใจไหม
อ่าฮะ
แล้วมองหรือเรามองคือไม่มีค่าแทนใช่ไหม เราไม่ให้เขาเราก็เออเราไปตอนทะเลเงี้ย บอกสุสาครเราไปกินพื้นที่อ่ะมันสดอยู่แล้ว หรือยังไงแล้วแต่คนนะบางทีแบบไม่เข้าใจเหมือนกันมันก็แพงไป
ไม่อยากรู้เฉยๆว่าแบบรสชาติมันจะเป็นยังไง
คงกินแล้วขึ้นสวรรค์หรือมั้ง
texture มันจะเป็นยังไง
ขึ้นสวรรค์ไหม
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าไข่เจียวปูธรรมดาเนี่ย
อ๋อ พี่ไปกินอ่ะพี่เป็นคนชอบกินนะไม่เคยเจอเจ๊เพราะว่าไม่เคยเจ๊ฝ่ายใช่ไหม
อืม
พี่ไม่เคยนะ คือจองหมดอะกินเนื้อกับสมมติว่าต้องไปกินหมดไม่เคยนะไม่ ร้านที่ผมจะไม่ไปเลย ไม่รู้ว่าเขาเป็นไง
ไม่ผมเลิกไปร้านที่มันดังๆแล้วน่าเบื่อ
เขามาไปกินเนื้อไง ก็ไปนู่น ร้านเนื้อเราก็
มันก็ต้องไปร้านเนื้อปะก็พี่เป็นอิสลามพี่จะไปกินหมูทำไม
ไปเยอะ ไปพูดลามมุสลิม
ก็อิสลาม
มุสลิมไง มุสลิม
คนมุสลิม ที่นับถือศาสนาอิสลาม
อิสลามศาสนา
อิสลามคือศาสนาแต่มุสลิมคือกลุ่มคนที่นับถืออิสลาม
เออ ชาวมุสลิม พูดถูก ชาวมุสลิม
ก็ชาวมุสลิมคือคนที่นับถืออิสลามไง
ถูกต้องต้องพูดว่าชาวมุสลิม
เออ ก็ผมถามเนี่ยว่าพี่เป็นคน พี่เป็นคนนับถืออิสลามอ่ะแล้วพี่จะกินหมูทำไม
แดกได้หมดอะถ้ามันไม่มีให้แดกอะต้องแดก
เออขนาดเพื่อนเพื่อนแฟนผมมันอยู่ตังกลับบ้านไปคุมฮิยัดกลับมาเชียงรายมันยังนั่งกินหมูกระทะอยู่เลย
อืม มันจำเป็นต้องกินต้องกิน ถึงเวลานั่นแหละ
มันเลือกกินดิ
เอาก็ช่างมันไปก็เราเขาไปเราไม่ได้ว่ากันไป
เดินเดินเคาะประตูเดินเดินเข้ามาเคาะประตูป๊อกป๊อกป๊อกไปกินหมูกระทะกัน
อ๋อ อ๋อแล้วแต่มัน
<laughs>
แล้วแต่มันแต่ทำไมไม่ชวนพี่ด้วย แล้วแต่เขา กินเพื่อดำรงชีวิตอยู่ อ่ะเราเขาบอกว่ากินเพื่อดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้อยู่เพื่ออยู่ต้องกินใช่ไหม
แล้วแต่ แล้วแต่ปูเลย
ไม่คือว่ามุสอันละ อันละ อันละ จริงอันนี้คือ
ปูจักจั่นนี่ปูจักจั่นนี่อร่อยไหม
คัมภีร์ แต่ได้หมดก็จะ รู้จักใช่ไหม
เออ
คือเนื้อมันร่วนๆอ่ะน้องเอ้ย
เนื้อร่วนเหรอ
ไม่ใช่เนื้อปู
ผมนึกว่า ผมนึกว่าเนื้อมันจะแบบเด้งเหมือนกุ้ง
เนื้อมันเยอะจริงแต่มันร่วนนะ
ไม่ผมนึกว่าเนื้อมันจะเด้งเหมือนกุ้ง
อังเกลียดไหมล่ะปูเหมือนจักจั่นเหมือนแมลงอ่ะ ปูจักจั่นไม่ได้ปูนะเหมือนจักจั่นอ่ะเหมือนจักจั่นอ่ะเหมือนมันคล้ายๆแบบ ขามเยอะหน่อยอ่ะ แต่ว่าเนื้อมันไม่ได้แบบไม่เป็นก้อนนะเหมือนปูม้าแต่ว่าเนื้อร่วนหน่อย
ปูมานี่ต้องไปกินภูเก็ต หาดราไวย์ ปูม้าสดๆเอาไป
ไม่จำเป็น เพราะเราเข้าว่ากันไป
อร่อย ภูเก็ตนี่อาหารสด
แต่พี่พอแล้ว พอแล้วสดไม่สดไม่รู้ผมพอแล้ว
เกี่ยวอะไรกับพอไม่พอ
หมดยุคแล้วพอแล้วพี่พอแล้ว
หมดยุคนี้คือพี่จะไม่กินแล้วใช่ไหม
ฮะ อะไรนะ
ฮะหมดยุคนี้แปลว่าพี่จะไม่กินแล้วใช่ไหม
กินได้ กินได้กินได้เนื้อควายอ่ะอะไร พอแล้ว
กินแต่กินแต่เนื้อควย
อืม เนื้อควายอ่ะพอแล้ว
โอ้ พี่น่าทำอะไรอ่ะ
ดู Discord
ดู Discord
ดูกลุ่ม FiveM น่ะ
ถ้าเหนือเขาก็กินแต่เนื้อควายหมูเขาไม่ค่อยสักเท่าไหร่
ควายก็ไม่กินกินวัวควายแพง
มันก็แพงกันละ นั่นแหละ ผมมักเหนือก็ควายอย่างเดียวพี่ไม่กินเนื้อหมูเนื้อวัวไม่กินเลยไม่เอาเอาเนื้อควายมา
ไม่คนภาคเหนือกินวัวกับหมูนี่แหละ
ควาย
หมู
หมูก็ควาย
หมูกับวัว
บ้านพี่กินหมูก็ควาย
หมูกับวัวควายแพง
เอาควายบ้านว่าช่างมันไป บ้านพี่กินหมูก็ควายหมูเนี่ย
พี่นัทดูดันดาดันปะ
อืม
อ้าวไม่ได้ดูไหมเหรอ
ไม่รู้
ลองดูไหมอ่ะ
อืมเดี๋ยวค่อยดูจบเรื่องค่อยดู
อ๋อดองเหรอ
อืมขายดอง
เขาบอกว่ามึงอะตกลงใครก็ได้แล้วคุยกับกูก็ได้ เราก็เยอะละ <chuckles>
อะไร
เพราะว่าพี่น้าบอก มึงอะคุยกันสองคนแล้วค่อยตกลงก็คุยหาโทรหากูได้มั้ง
อืม
อะไรไม่รู้แต่ที่ไม่แต่ที่เรารู้ประโยคตะเกียฟังมาได้ยินแต่คำว่าควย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 
รออยู่ เอาควายมันควายบ้านพ่อพี่คนลำปางไง
อืม
เออ เอางี้ลองดู
dead air เฉยเลย
แน่ <chuckles>
เพลงอยู่ๆก็เงียบ
วันนี้เรื่องนี้เสือกสั่งเมาด้วยไง
อ่ะสั่งแล้วเหรอ
เริ่มสั่งละ
อ่ะสั่งแล้วทำไมลิ้นเปี้ย
เปี้ยดิลิ้นเนี่ย โดนแล้วก็พูดไป เปี้ยเลยกู
โอ้ง่วงแล้วเนี่ยโอ้ยจะไปนอนแล้วนะ เอ้ย พี่โอ๊ตไปนอน
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยพี่ไปอำเภออะไรวะ ขุนตาลนะใกล้กับบ้านปะ จะไปกัน
ไม่ใกล้เท่าไหร่ก็เกือบน่าจะร้อยต้นๆมั้ง100 โล
แล้วพกแล้วข้าวโพดมาก่อน มาเลย ประมาณ2 ปีละ2 ปี
บ้านผมเขา
ไอ้ใกล้กับสอยดาว
บ้านผม บ้านผมเขาไม่กินเหล้าข้าวโพดกันบ้านผมเขากินไอ้เหล้าอุเหล้าข้าวอะเหล้าดองข้าว้
ไอ ต้นอ้อนะ
ไม่ไม่รู้ว่าต้นอ้อหรือเปล่ามันข้าวเป็นเม็ดเลยข้าวเปลือกอ่ะ
อู อูไฮล่ะ
เออ
โอ้ยที่ผายเกือบตายเลยฮะ
หวานกินง่าย
โอ้โห
เมาชิบหาย
จะพูดเลยพี่ ลิ้นเปี้ยเลยเล่านะ
หวานกินง่ายแต่เมาชิบหาย
โอ้ จริงเหรอ
ใช่กินง่ายแต่เมาเมาแบบเมาไม่
โอ้โห ที่นู่นเรากระโพดเรากระโพดเราปลาเรากระโพด
อ่า เฮ้ยพี่โอ๊ตไปนอนดีกว่าโอ้ยไม่นอนเลย
อะไรวะผู้อย่างว่าโอ้โหอะไรไง
เฮ้ยบอกว่าไปนอนเถอะจะไปนอนแล้วเนี่ย
อืม
อืมพรุ่งนี้ก็มาเช้าๆแล้วก็มีสติด้วยนะ
เอาไปทำงานพี่ผู้เช้าผมทำงาน
ก็ตอนเย็นตอนเย็นไงตอนเย็นตอนเย็น
ผมยากการยากงานแล้ว
เออก็เลิกการเลิกงานแล้วก็มากะโอ๊ะ
โอ้ ว่าเดิมก็คือวันละ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมได้กลิ่นสาบอีสานวะ เอ้ย
เดิมคือวันละเอาละไม่เหลือแล้ว เริ่มแล้ว
หัวค่ำก็มาแค่นั้นแหละแล้วก็เลิก
วันสักตี 5ก็มาแล้ว
โอ้ยมาทำบ้าทำบออะไรตีห้า
วันสักตี 5เข้ามาแล้ว พี่ พี่กินยังเอาพี่เอาละอ้าวชิบหายแล้วกูเอาแล้วกู ชิบหายแล้วเอาละ
อ่ะก็พี่กินอะไร
ข้าวโพด หน้าแตกเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วเลอทำไมวะเนี่ย
ใครเลอ
คือไปอิ่มอะไรมาวะ ไม่ก็ไม่ได้กินอะไรสักอย่างแล้วเลอได้ยังไงเนี่ย
กูไม่รู้เรื่องมึง
เอ้า อะไรวะน่ะ กูเป็นไรเนี่ย
ไปยังก่อน
พี่นัทจะนอนกี่โมง
เดี๋ยวก็นอนแล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำละ
เออนั่นแหละไปนอนนอนเช้าๆตอนเย็นตอนเย็น
แค่เสียงเลิกก็มาถามมาทุกข์แล้ว
ตอนเย็นจะได้มานั่งเล่นเกมกับน้อง อันนี้นี่กว่าจะโผล่มาสักทีนะ
เห็นเมื่อคืนนะ
5 ทุ่มเที่ยงคืน
เห็นเมื่อคืนนะเที่ยงคืนที่เราไม่ไหวหลับก่อน
เออพี่โอ๊ตก็ไปนอนได้แล้วตอนเย็นเดี๋ยวตื่นมาทำงานแล้วก็ตอนเย็นแล้วก็จะได้มานั่งเล่นเกมด้วยกันสามคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันหน่อยเถอะ
ไม่เหลือพี่ ไม่เคยเลย
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันหน่อยนั่งเล่นเกมด้วยกันไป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 แยกย้ายไปนอนไป
มันยากน้องเอ้ย
เออไปนอน
เย็นพี่ต้องไป เย็นพี่ต้องไปคุมร้านอีกที่เปิดไว้ไม่ไหวหรอกเมา
ร้านอะไรร้านอะไร
ร้านนั่นแหละแถวนี้แหละไม่ไหวเมา
ร้านไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆอีกไม่กี่ปีหัวพี่ร้านแน่พี่โอ๊ต
ไม่ร้านหรอกผมกูเยอะ
อย่าให้กูเห็นนะอย่าให้กูเห็นนะหัวเกลี้ยงๆอะนะ
มันก็โทรมากูไม่เคยรับหรอกเพราะอะไรกูรู้มึงโทรมากูไม่รับเพราะอะไรเพราะกูเมา
เพราะอะไร
กูเมา ไม่คุย
อ่ะแล้วตอนนี้คุยทำไมก็เมา
ไม่ใช่เมื่อคืนโทรมาไงกูแม่ว่าใครโทรมาเนี่ย อ๋อน้องมันโทรมา อา ไม่รับหรอกปล่อยไว้กัน
ปล่อยไว้ก่อน
เดี๋ยว
ได้
หลับไม่ผมไม่อยู่ร้านเนี่ยผมไม่อยู่ร้าน อยู่ร้านเหล้าลาดกระบังไงที่มันยุ่งยุ่งอยู่ไง
ยุ่งกับอะไร
อะ เด็กเสิร์ฟ
ยุ่งกับอะไร ยุ่งกับเด็กเสิร์ฟ
เออเจ้าของร้านเปิดไว้แป๊บนึงไงบางทีมันวุ่นๆอยู่ สิ้นเดือนไง โอเคเนาะ
โอเคโอเค
โอเค
เจอครับว่ะ
ผมก็
โอเคสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เจอกันครับวะ
อ่า
บ๊ายบาย
บาย
เอ้ยลำปางมีเขามีเหล้าอะไรไหม
น่ะกูว่าไม่จบแล้วลำปางวนมาลำปางแล้ว ไม่รู้ตัวเองเป็นคนลำปางไม่เหรอ
อ้าวไม่มีหรอกมีแต่แค่หมาใจดำอ่ะเชียงใหม่อ่ะ ลำปางไม่มีนะมีแค่หมาใจดำเชียงใหม่
ไปไปนอนเถอะไป
อ่าโอเคเจอกัน
อ่า
โอเคไป
บาย
เดี๋ยวพี่โทรหาเพื่อนเล่าก่อน